สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ พาเก็บมะเขือ จะเอาไป เนี่ย รวมๆมะเขือสารพัดมะเขือไปทำซุปอ่ะ อร่อย เอา เราจะตัด หมุนเอาแล้วกัน กลัวมันจะร่วงลงไป เก็บ อันนี้ก็ ใกล้เหลืองแล้ว ปลูกกินเองมัน อุ้ยตายแล้วหัก ป๊าดดูสินั่นอ่ะ โอ้ย หัก กิ่งหัก เดี๋ยวเอาไปปักชำได้ โอ้ยชฎาพร ลูกเล็กๆนี่ก็เก็บไปจิ้มน้ำพริกได้นะ เวรกรรม ไม่มีทีมงานก็งี้แหละ โอ้ย ร่วงอีก อ่ะ การร้องไว้ก่อน โง่จริง เอาตัดยากอีก เอาเป็นอะไรเนี่ยฮะ อุปสรรคเยอะ อังกายนี้เด้ คูคูคาคาว่าน่ารำคาญนี่ โอ้ยหักกิ่งหัก เดี๋ยวกันนะ ถ้าท่อน้ำเลี้ยงเขายังอยู่ ก็จะไม่มีปัญหานะ หักแต่ท่อน้ำเลี้ยงเขายังอยู่ไง ท่อน้ำเลี้ยง เขาจะยังส่งไปได้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาปิดท่อน้ำเลี้ยงก่อนนะจ๊ะ โอเค คิดว่า เดี๋ยวหาอะไรมาพันๆได้ อันนี้เหลืองแล้ว เก็บก่อน เอาไงดี เอามือนี้แล้วกัน มือนี้สั่นอะ โอ้ย ชฎาพร นี่ก็ไม่ใช่กรรไกรที่จะตัด มันต้องเป็นกรรไกรตัดเก่ง เอาเวลาปลูกกินเองมันก็ต้องพยายามดูแลให้ดีๆ ถ้าดูแลไม่ดีเราก็จะอดกิน ไหนดูซิหักได้บ้าง เออได้ เนี่ยมะเขืออะไรอีก ต้นนี้มีไหมต้นนี้เก็บไปแล้ว อันนี้ก็มะเขือเปราะ นี่มะเขือลาย เก็บผักก่อน โอ้ย ติดแล้ว อุ้ย อันนี้ปลูกใหม่เนี่ย ถั่วฝักยาว เอานี้เอาเด็ดไปกินก่อนดีกว่า เนี่ยมะเขือลายของศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้น เดี๋ยวจะเอาไป ไอ้นี่ก่อน เอ้าเธอมาห้อยอะไรอยู่แถวนี้นี่ โอ้ติดเยอะดีติดเยอะดี ถั่วของน้องจี๊ดนะเนี่ยถั่วไรซ์เบอร์รี่เนี่ยอุ้ย อ่ะ ไปอยู่มองนี้กันนะจ๊ะ เป็นถั่วแดง อันนี้ลูกยังเล็กแต่ต้นนี้นานแล้วนะเนี่ย ตัดแต่งไปหลายรอบแล้ว แต่ก็ยังออกให้แต่ว่า ผลผลิตเริ่ม น้อยลงแล้วก็ลูกเล็ก แต่ไม่เป็นไร มะเขือพวงแล้วจ้าสารพัดมะเขือ เอามะเขือนี่กันดีกว่า เขือเทศ เอาไปกินเล่นๆเนี่ย อึ๊บ เก็บกันนะ หู เดี๋ยวก่อน นี่ รอสุก รอสุก กินแบบไม่สุกก็ได้ แล้วแต่คนชอบ เนี่ย กินแบบไม่สุกก็ได้เอาไปกิน <coughs> เล่นๆ ไลโคปีนสูงดี เอาไว้บำรุงผิวอุ้ย ไหนดูสิ หล่นหรือไงอันนี้เดี๋ยว มะเขือเทศเชอรี่ อ่ะเก็บ อร่อยดีนะมะเขือเทศเชอรี่เนี่ยเอาไปบี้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 ไปโรยหวานๆไว้เดี๋ยวก็งอก เราชอบกิน เขาอร่อยมากเลยนะอุ้ยหล่น ชอบกินมากเลย ไปซื้อมาอยากกินอะไรก็ไปซื้อมา อยากกิน มะเขืออะไรก็ไปซื้อจากตลาดมาแล้วก็มาบี้บี้โรยๆหวานๆไว้เดี๋ยวก็ได้กิน มีอีกเปล่า มีอีกนู่น นี่ อันนี้เดี๋ยวบี้บี้เอาไปบี้บี้มองไหนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวมานะอย่าลืม พอจบคลิปเสร็จแล้วก็ลืม นี่ มะเขือพวง เดี๋ยวกัน ปะ เดินไปหม่องหลังบ้านกัน นี่ตัดแต่งนู่นนี่ไว้ ตัดแต่งใบเสาวรสน้อง บีเอาไว้ยังไม่ได้นี่เลย ไม่ได้กวาด นั่นก็ยังไม่ได้กวาด นี่ เห็นปะมะเขือเปราะม่วง เก็บเลย ใส่ฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่เข้าไป กิ่งก็ปักชำได้เหมือนกันนะ กิ่งเขาก็ปักชำได้ ปลูกกินเองมันปลอดสาร กินได้อย่างสบายใจ ไอ้ลูกเหลืองๆเราก็ แกะเม็ดไปเลยโรยบานๆไปละ อุ้ย เอา นี่ พอได้อยู่ นิดๆหน่อยๆมะเขืออะไรอีกจ๊ะ มะเขือยาว นี่ยังติดอีกเยอะแยะตะแปะเป็นลม พาเก็บมะเขืออ๋อมีอีก มะเขือเทศส้ม อู้แวะชมอัญชันสีขาวพี่ติ๊ดเนี่ยดีเลยเก่งนะพี่ติ๊ดเนี่ยนะอัญชันสีขาว เก็บไปด้วยดีกว่าเดี๋ยว เก็บไปกินกับ น้ำพริก ส้มตำราดน้ำตกซุปหน่อไม้ ตัดกิ่งปักชำได้ด้วยนะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะ คือเราเคยทำคลิปไปตัดกิ่งปักชำนี่ตัดยอดนี้นี่ นี่ตัดยอด อย่างนี้นะ แล้วปักชำ ตัดใต้ข้อแล้วทิ่มติด ดินไม่เป็นกรดเป็นด่างก็ติด นี่อุ้ย เก็บผักกินเก็บผักกิน ไหนดูสิ ติดเยอะเลยอีกหม่องนู้นก็กำลังเลื้อยดีดี เนี่ยกำลังโตๆแบบนี้แหละ เอาน้ำหมักสาดเลย น้ำหมักเศษอาหาร นี่น้ำหมักเศษอาหาร1แก้วกาแฟ ใส่น้ำ10 ลิตร20 ลิตร สาดไปเลย3 วันครั้ง7 วันครั้ง ต้นนี้ก็เยอะอยู่นะเนี่ยถั่วแดงเนี่ย อันนี้ก็ เนื้อตัดเก็บไปกินแล้ว ใบกระเทียมหลายรอบแล้วนี่ นี่ เก็บซะ เอาไปกินสักอันดีไหมเนี่ย นู่น เดี๋ยวกัน เก็บไป เก็บผัก พอยัง พอแล้ว ถ่ายขึ้นปกคลิปก่อน เก็บผัก เก็บผัก เดี๋ยวก่อนนะ เอานี่มาสัก นี่ เก็บถั่ว เก็บถั่วแดง ที่เหลือก็เก็บไว้ ขยายพันธุ์ต่อ เนี่ยอย่างเงี้ยเก็บไว้ขยายพันธุ์ต่อเนี่ย แห้งๆเงี้ย อึ๊บ เอามีอะไรบ้างจ๊ะ ไหนดูซิ ถ่ายขึ้นปกคลิปก่อน โอเค ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวน ห้าวห้าวหวนหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของชฎาพร อีกไม่นานชฎาพรก็คงจะเลิกทำ ทำบ้างหยุดบ้างแล้วตอนนี้ เพื่อสุขภาพที่ดี ของตัวเอง นะจ๊ะ ลงคลิปไปอย่างเงี้ยน่ะใครจะดูหรือไม่ดูก็ไม่ได้ซีเรียส <laughs> ฮะไม่ซีเรียสแล้วนะจ๊ะ ทำไปเรื่อยๆ คืออย่างที่บอกว่าชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอน หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจะสรรเวลาใครที่ยังมีแรงทำสมองดีสายตาดี ก็ทำไปนะจ๊ะ ทุกคนย่อมมีวันหมดอายุไข ทุกคน ย่อมมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปโดยสภาวะเศรษฐกิจสภาพร่างกายหรืออะไรก็แล้วแต่ ทุกคนชีวิตมนุษย์ย่อมมีการเปลี่ยนแปลง เสมอ เราก็จะทำไปจนกว่าเราจะแบบ หมดเรี่ยวหมดแรง สุขภาพ ถ้าสุขภาพไม่ดีเราก็จะหยุด แล้วปลูกอย่างเดียวละ ปลูกพืชผักอย่างเดียวแต่เราไม่ได้ทำคืออาจจะไม่ลงคลิปนานๆลงอะไรเงี้ย เพราะว่า คาดว่าสุขภาพสายตาของเรา สำคัญที่สุด สู้ไปด้วยกันลุ้นไปด้วยกัน พาเก็บผัก ไปแล้ว ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคนเดี๋ยวขึ้นปกคลิปนะจ๊ะฟูหมักของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์ สวยงาม กินดีมีประโยชน์ผักโขมเบตง ไปละ ทำบ้างหยุดบ้างครับช่วงนี้ แค่นี้นะ